สวัสดีค่ะกาญจนาเจ็ดแปดเก้า Channel ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องกาญจนาเจ็ดแปดเก้า Channel เชิญเพื่อนๆรับชมคลิปเลยนะคะ วันนี้มีคลิปนะคะเงาะโรงเรียนนะคะมาฝากเพื่อนๆเป็นเงาะที่ กรอบหอมหวานอร่อยนะคะสดจากต้นเลยนะคะมาจากจังหวัดพังงานะคะ กิโลละสี่สิบบาทนะคะเงาะโรงเรียนนะคะ แม่ค้านะคะสวัสดีจ้าสวัสดีน้องๆนะคะขายเงาะมานานหรือยังคะ
สวัสดีค่ะ เออช่วงนี้เป็นฤดูหน้าเงาะหน้าทุเรียนก็ไปเอามาจากที่บ้านจากพังพังงาค่ะ
อ๋อพังงา
ใช่แล้วบ้านญาติ
ขายกิโลละสี่สิบใช่ไหมคะ
ใช่แล้
ค่ะเพื่อนๆเงาะโรงเรียนหวานอร่อยกรอบนะคะไหนน้องนกลอง
ว นี่นะคะ
ลองโชว์ให้เพื่อนๆชมนะคะว่าสวยอย่างไรไหนอ่าถือเข้ามาใกล้ๆถือเข้ามาอ่าโอเคนะคะขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะสวยมากๆค่ะเพื่อนๆเนี่ยเงาะหวานนะคะกรอบอร่อยนะคะสดจากต้นเลยนะคะอ่าวางได้น้องนกนะคะขอบคุณน้องนกเลยไหนลองแกะให้ ลองแกะกินให้เพื่อนๆดูสักอันให้น้องนกกิน
เก่งกินอยู่
ให้น้องนกแกะกินเพื่อนๆดูสิคะสดนะคะจากภูเก็ตเลยเพื่อนๆนะคะสั่งซื้อได้เลยนะคะนี่นะคะน้องนกกำลังสาธิตนะคะแกะเงาะ
นี่นะคะ อืม
เงาะมีเงาะมีเงาะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าโมตาน
โรงเรียนเงาะโรงเรียนนะอ๋อ
เงาะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าคือโมตานนะคะเพื่อนๆนะคะโมตานเป็นภาษาจีนแปลว่าเงาะนะคะนะคะ
อืม
สวยนะคะน่ารักนะคะแม่ค้าเงาะเชิญกินได้เลยจ้า แล้วก็บอกเพื่อนๆด้วยนะคะว่าเป็นยังไงบ้างน้องนกหวานไหม
หวานกรอบ
หวานกรอบ
สดอร่อยมากค่ะ
หวานกรอบสดอร่อยนะคะเพื่อนๆนี่คือนะคะคำยืนยันจากแม่ค้านะคะแอดการก็เลยนะคะซื้อนะคะมาสองสองช่อนะคะสองกิโลเพื่อนๆนี่คือนะคะเงาะของแอดการนะคะจะซื้อกลับไปที่บ้านนะคะเพื่อนๆ อร่อยนะคะหวาน ช่วงนี้น้องนกเป็นช่วงหน้าเงาะใช่ไหมคะเป็น season นะคะเป็น เรียกนะคะชื่อเป็นภาษาอังกฤษว่า rambutan นะคะ rambutan rambutan คือ เงาะนะคะแปลว่าเงาะนะคะ rambutan นะคะหวานกรอบอร่อยค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆดูสิคะแดงนะคะ แดงมากๆเลยพร้อมที่จะรับประทานแล้วนะคะกิโลละสี่สิบบาทไม่แพงค่ะน้องๆอร่อย
ค่ะ
แอดการก็เลยซื้อไปสองกิโลค่ะเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวแอดการนะคะจะไปกินโชว์นะคะให้เพื่อนๆนะคะ ชมนะคะตอนที่แอดการนะคะขึ้น StreamYard เวลา สามทุ่มนะคะ StreamYard นะคะเพื่อนๆดูซินะคะอร่อยมากน้องนกขายดีไหมซื้อมาเยอะไหมคะเงาะซื้อมาขายเยอะไหม
เอามาเยอะเลยค่ะเพราะว่าช่วยชาวสวน
ช่วยชาวสวน
ใช่เรา
กิโลละสี่สิบบาทไม่แพงเลยค่ะเพราะว่าเพื่อนๆเราจะต้องนะคะเดินทาง
กว่าจะเก็บได้
กว่าเราจะเก็บได้ต้นสูงนะต้นใหญ่นะเงาะโรงเรียน
ใช่สูงมาก
สูงมากเลยค่ะเพื่อนๆต้นใหญ่เลยเป็นเงาะที่ว่าเติบโตในหมู่บ้านใช่ไหม
มาแบบปลอดสารพิษเลยนะคะ
ปลอดสารพิษใช่ค่ะเป็นเงาะที่ปลอดสารพิษเพราะว่า
ใช่ ไม่ฉีดยาไม่พ่นยาไม่อะไรเลยค่ะปล่อยธรรมชาติ
ไม่ฉีดยาไม่พ่นยา ธรรมชาติแล้วก็ต้นค่อนข้างจะใหญ่ใช่ไหมคะน้อง
ใช่ใหญ่แบบโบราณมาตั้งแต่หลายเป็นยี่สิบปีแล้วค่ะ
ๆอ๋อยี่สิบสามสิบปีนะคะ
สิบใช่ใช่
ค่ะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปนะคะ กาญจนาเจ็ดแปดเก้า Channel ขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านนะคะ ขอให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe หรือว่ากดกระดิ่งกิ๊งๆให้แอดการด้วยนะจ๊ะ ตอนนี้แอดการกับน้องนกนะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆเอาน้องนกโบกมือบ๊ายบาย
บ๊ายบาย